เอาสู้ๆ พนักงานใหม่ <laughs> โอ้ย เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย พนักงานใหม่ พนักงานใหม่ โรงงานใหม่ โรงงานใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เมื่อย เมื่อย ถอนมันนำกันเด้อ บ้านไผบ่ทันได้ถอนมันก็มาถอนบ้านยายพิกุลก่อนเด้อจ้าพี่น้อง รับจ้างเพิ่นเด้อจ้า บ่แม่นงานเจ้าของ รับจ้างเพิ่น รับจ้างเพิ่น กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ หมดแฮงแล้ว ผู้ใดมีลูกไปกรุงเทพฯก็ให้กินนำแน่เด้อ โอ้ย ขอบคุณเด้อที่ลัดมา บรรยากาศ
มายามก็กินอะไรแล้วเตี้ย
แม่กุลบอกอีแม่สีไปเฮ็ดงานติว่า กำลังบอกมื้อเช้านี่แหม ไปค่ะพี่น้อง ทำงานต่อค่ะ
ลาสิบอกอันหนึ่ง
ข้อยบอกตั้งมื้อวานนี่ หลาสิมีแนวบอกอีแม่พะนะ
แม่คุณบอกแม่ไปทำงาน
โอ้ย แต่เมื่อวานเนี่ย
บอกมาแม่
ตอนเจ้าออกจากร้านค้าเจ้าฮู้ไป ข้อยไป
ฮู้แต่ยามคืนพู้น สั่งน้องโม่ไว้แต่ยามเว็นพู้น
นึกว่ามันหัว นึกว่าแต่ว่ามันหัวจากไป
แม่คุณเข้ามา หาเขายายกินขึ้นมาพ้อกัน
ไป ประจำที่จ้ะ
เตรียมตัวบ่แห้ง ค่อยมาบอกแม่ว่าที่เจ้าว่า
แม่บ่ทันเตรียมตัวเลย
สู้ๆ
สู้ๆ
เอาสู้ๆ พนักงานใหม่ <laughs> โอ้ย เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย พนักงานใหม่ พนักงานใหม่ โรงงานใหม่ โรงงานใหม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เมื่อย เมื่อย ถอนมันนำกันเด้อ บ้านไผบ่ทันได้ถอนมันก็มาถอนบ้านยายพิกุลก่อนเด้อจ้าพี่น้อง รับจ้างเพิ่นเด้อจ้า บ่แม่นงานเจ้าของ รับจ้างเพิ่น รับจ้างเพิ่น กินน้ำแน่ กินน้ำแน่ หมดแฮงแล้ว ผู้ใดมีลูกไปกรุงเทพฯก็ให้กินนำแน่เด้อ โอ้ย ขอบคุณเด้อที่ลัดมา บรรยากาศ
มายามก็กินอะไรแล้วเตี้ย
แม่กุลบอกอีแม่สีไปเฮ็ดงานติว่า กำลังบอกมื้อเช้านี่แหม ไปค่ะพี่น้อง ทำงานต่อค่ะ
ลาสิบอกอันหนึ่ง
ผู้ใด
ข้อยบอกตั้งมื้อวานนี่ หลาสิมีแนวบอกอีแม่พะนะ
แม่คุณบอกแม่ไปทำงาน
ไว้แต่เมื่อวานเนี่ย บอกไว้
แป๊บเดียวพะนะ
ตอนเจ้าออกจากร้านค้าเจ้าฮู้ไป ข่อยไป
หูตะยามคืนพู้น
แม่คุณบอกเขาแต่ยัง
สั่งอัน สั่งน้องมั่วไว้ตะยามเว็นพู้น
นึกว่ามันหัว นึกว่าแต่ว่ามันหัวจากไป
แม่คุณเข้ามาหาเขาย้ายกินขึ้นมาพอกัน
ไป ประจำที่จ้ะ
เตรียมตัวบ่แห้ง ค่อยมาบอกแม่ว่าที่เจ้าว่า
แม่บ่ทันเตรียมตัวอยู่ที่ท่าน
สู้ๆ
สู้ๆ